มาแอนโทเนียค่ะ
ค่ะ
ขออัปเดตค่ะก่อน
พอภารกิจจักรวาลเราเสร็จสิ้นแล้วเนาะเป็นไงบ้างคะ
เสร็จสิ้นแล้ว
ยังไม่เสร็จค่ะ
ชีวิตอ้าวไปต่อเหรอ จะไปไหนต่อ
ไม่เรายังถือตำแหน่งรองหนึ่ง Miss Universe อยู่
นี่ โอ้ย
อย่าลืมหนูนะ
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืมเป็นไงบ้างชีวิตตอนนี้
ก็ทำงานเรื่อยๆค่ะ ตอนแรกแอนก็แอบกลัวนิดนึงว่า จะลืมแอนหรือเปล่า
โหใครจะลืม
<laughs> แต่ว่าก็การทุกวันเหมือนเดิมค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วหน้าที่ของรองหนึ่งมิสยูนิเวิร์สค่ะตอนนี้เรายังต้องทำอะไรยังไงบ้าง
จริงๆก็ไม่ได้มีหน้าที่ที่แบบ อยู่กับทางกองอยู่แล้ว แต่ว่าด้วยที่เราได้รับตำแหน่งแล้วเราก็มีหลายคนทั่วโลกที่เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจ
อ่า
เราก็ทำเต็มที่ทุกวัน เราก็พยายาม เป็น positive influence ให้เขาไปเรื่อยๆค่ะ
ซึ่งโครงการต่างๆแอนก็ยังทำต่อไปเรื่อยเนาะ
ใช่ค่ะโครงการของแอน Little Steps ก็ไปเรื่อยๆค่ะแอนก็มันเป็น passion ของแอนอยู่แล้วเหมือนที่พี่ลิต้าทำวันเหมือนวันนี้ค่ะแอนก็เห็นพี่ลิต้าเป็นแรงบันดาลใจให้แอนแล้วก็ตอนได้มาร่วมงานด้วยแอนก็เห็นว่านี่คือ passion ของพี่เขาจริงๆแล้วก็อยากเป็นเหมือนพี่เขา
ใน
<laughs> ใช่ค่ะก็ตอนนี้กำลังทำงานกับโรงเรียนที่ceiling
อืม
เพดานใช่ขอบคุณค่ะ
เพดาน อืม
หล่นลงมาใช่ค่ะเป็นโรงเรียนอนุบาลที่โคราชก็พยายาม
อ้าว เอาไปซ่อมแซมใช่ไหมลูก
ใช่จะไปซ่อมแล้วก็ไปดูว่าจริงๆเขาต้องการมากกว่านั้นอยู่แล้วเลยเราพยายามหาทุนหาคนมาช่วย
อืมอืม
ร่วมทำบุญด้วยกันค่ะ
เออ
อันนี้เราใช้วิธียังไงคะแบบช่วยบริจาคหรือว่ายังไงบ้างร่วมทุนยังไงบ้างในการไปช่วยเหลือ
ระดมทุนยังไงบ้าง
ใช่ส่วนมากก็จะไปคุยกับ ทางผอที่โคราชใช่ไหมคะเราก็ใช้แพลตฟอร์มของ
ค่ะ
Little Steps แล้วก็ของแอนเองมาให้แฟนคลับหรือว่าคนที่ติดตามมาช่วยร่วมทำบุญหรือว่ามาบริจาคบริจาคเงินหรือว่าของก็ได้ค่ะจริงๆแอนก็พยายาม
บริจาค
raise awareness ในด้านนี้ไม่ได้อยากให้แบบขอแล้วก็ใช้แล้วขอแล้วก็ใช้คืออยากให้ทุกคนมาร่วมงานด้วย
อ่า
อันนี้ก็คือซ่อมแซมไปแล้ว
กัน ยังค่ะยังค่ะอันนี้ที่แอนเพิ่งลงไปใน
กำลัง
IG ของ Little Steps ประมาณ
อืมอืม
ไม่ถึงเดือนที่แล้วค่ะ ก็พยายามคุยกับหลายๆคนอยู่ใช่
ก็มาร่วมบุญกับแอน
ใช้
ใช
ได้
ใช้งบประมาณเท่าไหร่คะในการซ่อมแซมครั้งนี้
่ค่ะ ตอนนี้เท่าที่แอนรู้นะคะ เหมือนเขาขอประมาณแค่100,000 บาท
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้สำหรับเพดาน เขาต้องการแบบพัดลม เขาต้องการspace ใน classroom มากกว่านั้น เพราะว่าเห็นเขาเอาป.5
อ๋อ
กับป.6 เรียนด้วยกันป.3 ป.4 เรียนด้วยกัน ซึ่ง education ของเด็กๆ ไม่ควรที่จะมี limit แบบนั้น เราควรที่จะมี space มีที่ให้เขาได้เรียนรู้มากขึ้นใน level ของเขาเองค่ะ
อันนี้จำชื่อโรงเรียนได้ไหมลูก
จำไม่ได้ค่ะเพราะมันเป็น
เดี๋ยวไปดูรายละเอียดใน
ภาษาใช่ดูรายละเอียดใน IG ของ
Instagram
littlesteps.th ได้เลยค่ะ
อันเนี้ยงานแบบเนี้ยค่ะเราอยากจะทำให้เป็นงานหลักของเราอย่างหนึ่งด้วยหรือเปล่าควบคู่กันไปกับกา
เออ การ
อยากค่ะ
ช่วย
ร
อยากค่ะจริงๆ
สังคม
อ่า
แอนชอบทำการกุศลตั้งแต่แอนเป็นเด็กแล้วแล้วก็คุณแม่บอกให้ช่วยเหลือคนที่ไม่มีเท่ากับเราแล้วก็ให้เรื่อยๆใช่ค่ะแล้วก็ตอนที่เราเห็นรอยยิ้มของเขาแล้วก็ความสุขที่เราสร้างให้เขากับอะไรเล็กน้อยกับสิ่งที่เราทำมันก็สร้างความสุขให้เราด้วยแล้วแอนอยากให้คนที่ติดตามแอนหรือว่าคนที่ไปร่วมทำบุญกับแอนเห็นว่ามันเปลี่ยนชีวิตของคนมากขนาดไหนแล้วก็ให้เขา
อ่า
touch เท่าที่แอนได้เหมือนกันค่ะ
แสดงว่าโปรเจกต์อนาคตก็จะมีมาเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแอนก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะถ้าคนอยากติดตามก็ติดตามได้ถ้าไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรค่ะไม่ได้อยากบังคับใคร
ตอนนี้ passion เราในชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ตรงไหนลูก
แล้ว
ในวงการบันเทิง
ค่ะ
การกุศล
เรามุ่งไปทางไหนเป็นหลักหรือว่าให้น้ำหนักยังไงบ้าง
เออแล้วมึงไปทางไหนเป็นหลัก
จริงๆแอนคิดว่าทุกอย่างมันลิงก์ด้วยกันค่ะแอน
อ่า
love มี passion ในทำการกุศลแต่ว่าแอนก็ต้องทำงานเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้น้องๆด้วยใช่ค่ะก็อยู่แบบ
เออเออเออ
hand in hand ด้วยกันค่ะแอนยังรักสิ่งที่แอนทำแล้วก็หวังว่าจะได้ไปเรื่อยๆค่ะ
อืม อย่างโครงการช่วยสังคมพวกเนี้ยแอนแบบเขาเรียกอะไรอ่ะเราสนใจเราเลือกที่เราสนใจใช่ไหมว่าเราวันนี้เราอยากช่วยอันนี้ต่อไปเราอยากจะช่วยด้านนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะจริงๆเราช่วยทุกคนพร้อมกันไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องบางครั้งเราต้องเลือกด้วยแต่ว่าไม่ได้แปลว่าคนกลุ่มนี้สำคัญมากกว่าอีกกลุ่มหนึ่งแค่อาจจะดูในเรื่องของเวลาหรือว่าความสามารถของเรามันเหมาะกับที่เขาต้องการหรือเปล่าอืม
ค่ะ
แล้วงานในวงการบันเทิงล่ะคะเรามีวางเป้าหมายให้ตัวเองไหมเราจะไปตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็สนใจค่ะถ้ามีโอกาสยินดีที่จะรับค่ะถ้ามีซีรีส์หรือหนังหรืออะไรก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
อืม
อืม
แล้วอย่างรุ่นน้องอะไรเงี้ยเราต้องเข้าไปช่วย
ค่ะ
train ไหมอย่างปีนี้ได้น้องโอปอลมาเนาะเออเราต้อง
ค่ะ
ก่อนจะไปเม็กซิโก
มีแบบ ไปไกด์แนวทาง
อ่าเราต้อง
ให้น้องไหมเพราะเราก็ผ่านดงละตินมาแล้วเรียบร้อย <laughs> เออ
<laughs> ใช่ค่ะจริงๆถ้ามีอะไรที่อยากให้ปรึกษาหรือว่าอยากได้ advice อะไรแอนยินดีมากๆเลยค่ะแต่ว่าแอนเชื่อว่าทางกองแบบ train น้องหนักมากๆเพราะว่าเราก็ไปเป็นทีมใช่ไหมคะแล้วก็น้องมีเทรนเนอร์กับคุณครูที่สอนที่ดีมากๆอยู่แล้วค่ะ
เออ อืมอืม แล้วในโฟกัสเราตอนเนี้ยตัวแทนของเราที่ได้มา
ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
สำหรับแอนนะคะแอนเชื่อว่าน้องคือเป็นผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเองแล้วอยากให้เขาหาจุดเด่นของเขาให้ทุกคนเห็นว่านี่คือโอปอลสุจตา Hello โอปอล
เออ เออ
I am here ใช่ไหมคะก็อยากให้เขาเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นไม่อยากให้เขาไปฟังคอมเมนต์หรือไปอ่านว่าใครไม่
เออ
คิดอย่างนั้นคิดอย่างนี้
happy เรื่องอะไรใช่เพราะจะมีคนแสดงความคิดเห็นอยู่แล้วแล้วเราจะไม่มีโอกาสที่จะทำให้ทุกคน
เออ
happy อยู่แล้วใช่ไหมคะก็ทำอะไรที่ทำให้เรา happy เองแล้วก็สิ่งที่เรารัก passion ของเรามันก็จะออกมาในออร่าของเรา
ก็สิ่งที่น้องโดนก็จะแบบอ่ะ energy drop บ้างแหละ
เออ
ค่ะ
ง่วงบ้างแหละหลับบ้างแหละอะไรเงี้ยคือเราฟังแล้วรู้สึกไงบ้าง
แอนก็โดน
เหมือนกันค่ะแอนก็โดนค่ะแต่ว่าแอนเลือกที่จะไม่พังเพราะว่าบางครั้งมันเป็น
เออเออ
personality ของเราแล้วอาจจะแบบ โอเคหาจุดปรับที่จะแบบ เข้ากับความคิดเห็นของคนอื่นก็ได้ แต่ว่ามันต้องไปในแนวทางของเราเอง เพราะถ้าเรา fake คนเขาจะดูออก แล้วเรา fake นานไม่ได้ กว่าคนจะมารู้ว่าโอเค this is the real you เขาก็จะ เห็นอยู่แล้วก็
จริงๆในมุมมองแอนนะคะเป็นนางงามต้องดีดไหมต้อง energy แบบล้นไหมคะ
โอ้
หนูคิดแอนคิดว่าไม่นะคะแอนคิดว่าการที่เราเป็นนางงามเราเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้นำที่มีแพลตฟอร์มที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นเห็นจากสิ่งที่เราทำเราไม่ต้องไปดีดหรือว่าไปต้องไปเอไออะอะอะเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวของเรา
จำเป็นไหม อ่า
องค์กรเลือกเราเพราะว่าเราเป็นตัวของเราเอง แล้วถ้าเราไม่ได้เหมาะสมเขาก็จะไม่เลือกเราใช่ไหมคะแต่ว่าประชาชนหรือว่าคนที่ติดตามเราก็ต้องทำใจว่านี่คือคนที่จะ represent Thailand แล้วเราต้อง
อ่า
support เขา
อืม
เต็ม10นะวันเนี้ยให้ตัวแทนของเราเท่าไหร่
ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก่อน MU
ก่อนจะไปประกวดเนี่ย
ก่อนจะไปก่อนจะไป
ณปัจจุบัน
แอนคิดว่า เอาเป็น6หรือ7ไม่ใช่เพราะว่ายังไม่ดีพอแต่ว่า space for improvement
เออมันยังมี
คือน้องเก่งแล้ว แต่ว่าอยากให้น้องหาจุดของตัวเองที่จะ shine ออกมาเหมือนเขายังอยู่ใน
อืม
cocoon นิดนึง แต่ว่าอยากให้เขาออกมาเป็น butterfly หน่อย
อื
ใช
ม่
เพราะแอนเชื่อว่ามงสามมาได้แต่น้องต้องแบบ
อืม
ต้อง fight เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน
มัน
<laughs> แอนเชื่อว่าคน ประเทศอื่นๆก็ไม่ได้มาเล่นๆเหมือนกัน
ดังนั้นแอนก็พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาเสมอ
แน่นอนค่ะแน่นอน
จ้ะ
อืม
ถามเรื่องหนักใจช่วงโอลิมปิกนิดนึงค่ะเมื่อเราเป็นลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก
อ๋อตอนเชียร์
โอ้
โอ้
อยู่
แมตช์
แบดมินตันแบดมินตัน
ในบ้านก็เครียดมากๆเลยค่ะ
รีวิว
แมตช์นั้นเป็นยังไงบ้างคะที่บ้าน
รีวิววันนั้นหน่อยค่ะว่ารอบชิงเหรียญทองมันยังไงเอ่ย
แอนนั่งอยู่บนโซฟากับคุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหมคะ คุณแม่ก็ถือธงไทย
เออ
คุณพ่อก็เชียร์เดนมาร์กหนูก็เชียร์จะ
เออ ยังไงดีนะ
ยังไงดี ถ้าเชียร์เดนมาร์กมัมมี่ก็จะไม่ happy กับลูกถ้าเชียร์ไทย
เออ
daddy ก็จะงอนลูก
เออ
ก็ไทยแลนด์เดนมาร์กไทยแลนด์เดนมาร์กทั้งคืน แต่ว่าก็ happy ต้องแสดงความยินดีกับ
ยินดี วิกเตอร์
พี่วิวใช
พี่วิว่
ค่ะที่ได้เหรียญเงิน
เงินเออ
ค่ะก็ลุ้นกันมากๆทั้งบ้านคือหนูคนเดียวที่
ค่ะ
บรรยากาศ
เครียดมากๆเลย
มันขำขันหรือมันยังไงดีคะ
คือตอนที่
พ่อกับแม่เราเนี่ย
คุณพ่อก็ชอบแกล้งแม่อยู่แล้ว
เออ
แล้วคุณแม่ชอบดูแบดชอบเล่นแบดอยู่แล้ว เลยมันก็มันบ้างค่ะ แต่พอเชียร์ไทยแลนด์หรือเดนมาร์กคือได้
เออ
feel สายตาจากคน
อ่า
เออ
ข้างๆแบบ
ซึ่งเราคนกลางจริงๆอืม
ใช่ค่ะ แต่ว่าเชียร์ทั้งสองประเทศอยู่แล้วค่ะ ใครชนะก็
เออ
congratulations ใครแพ้ก็แสดงความยินดีด้วย
แล้ว เออไม่แล้วพอเราได้เหรียญเงินคุณพ่อเขามีปฏิกิริยาไงคุณแม่หรือคุณแม่มีปฏิกิริยา
คุณแม่เดินขึ้นไปแล้วค่ะ
เอา เลยเหรอ
เดี๋ยวบอกว่ามามีไปนอนแล้วไปนอนละ
เออ
โอเคแต่ว่ามามีก็ congratulations เหมือน
เออ
เอ
กัน
เออ
ใช
อ
ก็เรียก่ว่าเป็นบรรยากาศสนุกสนุกในการเชียร์เอ่อ
ใช ใช่ค่ะเพราะบ้านนี้ชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วเลยเราแบบ
เออ
Competitive นิดนึงแต่ว่าไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของลูกสาว
เออ
เออ ซึ่งแมทมันตรงเป๊ะเลยเนาะ
ใช่ใช่
ต้องเป็นเรา
ใช่
ใช่
ค่ะ
เออก็สนุกสนุกเนาะ
โอเค
ใช่ค่ะแต่อยากแสดงความ
ยินดี
ยินดีกับทุกคนที่ไป
ยินดี
โอลิมปิก
โอลิมปิก
โอลิมปิกด้วยนะคะ
โอลิมปิก
เราก็ได้เหรียญทองวันนี้เออเมื่อคืน
อ่า เมื่อคืนเมื่อคืน
ค่ะก็ congratulations มากๆทำดีมาก แล้วก็ทุกคนรอเชียร์อยู่ที่บ้านค่ะ
เย้
เออโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
สวย
ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตหน่อยนะคะมองตรงลูก
Welcome to Star Society.